สวัสดีครับผมวันนี้มาติดตามอาการ คุณพ่อทวี วันนี้ก็ได้เตียง มาแล้วเตียงใหม่ เนี่ยย้ายจากนอนพื้นเมื่อกี้ก็ขึ้นมาบนเตียงแล้ว ได้ดีขึ้น ให้นอนมีแฮงคิงอย่างน้อย อาการก็ ทรงๆอยู่ครับช่วงนี้ กินหยังก็ไม่ได้ กินแต่น้ำ กับอาหารเสริมนี่แหละ กินข้าวยังไม่ได้นะครับ
กำลังใจให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้อง ทุกท่านที่โอนเงินมาให้ ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณ เอ ซี ทุกคนนะครับผมที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพ่อทวีอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็ เบิ่งอาการกันไปก่อนเนาะ ให้ทุกคนให้กำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกคน ที่ให้กำลังใจ นะครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ที่ บริจาคมาให้นะครับโอนตังมาให้ด้วย นะครับผม แล้วน้องเบิร์ดเนี่ยก็จะไปซื้ออุปกรณ์ซื้อแพมเพิร์สซื้อยาซื้ออย่างนะครับผม ซื้อข้าวของเนาะซื้อข้าวของ
ไปหาหมอ ไปหาหมอมองใดดีๆ
ครับแล้วก็ไปหาหมอหาอย่างนะครับผมหลายๆอย่างนะเอามาใส่จุดเจียส่วนที่
อืม ผู้ใดเมตตามี
ครับผม
โรงพยาบาลดีๆก็พาไปนะเด้อ
ครับผม
อืมเอาละ
ผู้ใด
เอาละลูก
เมตตาถ้าเกิดมีโรงพยาบาลดีๆนะครับเพราะว่าเพื่อรักษาหายนะตรงนี้ก็
อันนี้มันแน่น
เมตตา
มันแน่นขึ้น
อันนี้ก็เน้นหน้าอกว่าท่านหายใจบ่ค่อยอิ่มเนาะ
แน่นขึ้นหันใจบ่อิ่มใจสิขาด
อืม หายใจบ่ทั่วท้องหายใจบ่อิ่มว่าท่าน
เหี่ยวบ่ออก
อืมเป็นหลายอย่างอยู่แล้วนี่ อาการยังทรงๆอยู่
เขาก็กินบ่ได้
ติดตามไป มากนักต้องกินข้าวบ่ได้นี่แหละนะครับผม ถ้ากินข้าวบ่ได้มันก็สิบ่มีแฮงบ่มีหยังเนาะ เออมันก็จะบ่มีแฮงก็สิเมื่อย แต่ว่านี่ก็ต้องก็กินอาหารเสริมกินนั่นกินนี่อยู่ก็พอ กินไปได้อยู่ก็ต้องเบิ่งอาการ ถ้าแข็งแรงขึ้นกว่านี้ก็จะกินข้าวได้ล่ะ แล้วก็ต้องติดตามขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจนะครับผม ครับ อย่าจะอัปเดตอาการเรื่อยๆนะครับเนาะ วันนี้